ค่ะ อา
<laughs> แน่ๆจะต้อนผมให้จนมุมใช่ไหมอืมเป็นคำถามที่ดีครับ เราก็ไม่ทำครับ
ไม่ใช่ค่ะหมายความว่าถ้าเรารู้ว่าสิ่งนั้นผิดใช่ไหมคะ
ครับ
และเราคนอื่นเขาผิดกันหมดเลย และเราจะเป็นคนถูกเนี่ยเรากล้าที่จะเป็นคนถูกไหมหรือเราต้องตามคนผิด
เราเราก็ต้องทำให้ถูกสิครับ
ค่ะหมายความว่าเราอาจหาญกล้าที่จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดถ้าทั้งประเทศเขาผิด
ครับ
และคุณนัทคุณรัฐสามารถเข้าใจถูกได้เนี่ยกล้าที่จะเป็นคนถูกไหม
ครับผมไม่แคร์ครับ
ไม่แคร์นะคะเพราะฉะนั้นทุกคำที่พูดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคำถูก ถ้าผิดจากนั้นก็คือผิด
ที่แม่มาเรียนธรรมะเพราะว่าแม่ไปมาหลายอาจารย์มากแล้วแต่ละอาจารย์ที่แม่ไปเนี่ย ผมส่ายหัวทุกอาจารย์นะฮะ <laughs> ผมพูดตรงๆ แล้วก็พอมาเรียนพระอาจารย์ผมก็คิดว่าเออโอเคแม่อย่างน้อยก็แบบมาเรียนพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ แล้วก็แบบ มีติดอยู่ข้อเดียวแหละฮะว่าแบบ คืออ่า ใช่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 คือเอาอย่างน้อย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 ผมก็เชื่อเรื่องกรรมมากๆเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างน้อยเราเชื่อว่าเราทำกรรมขี้หมูขี้หมาก็เป็นกรรมของเรามันก็ติดไปใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะมหาโจร
ครับ
ไม่ใช่พระ
เข้าใจครับแต่เราก็ไม่ควรประกอบเหตุ
ค่ะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ไม่เกี่ยวคุณแม่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยแต่คุณแม่เข้าใจถูกว่าใครเป็นใครแล้วไม่สนับสนุน
<laughs> ครับ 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 ครับเข้าใจครับเข้าใจครับ ครับ
ค่ะ
เข้าใจ
แต่ก็ต้องขออนุโมทนาลูกค่ะ บอกว่า แม่จะทำงานอีกกี่ปี แม่ไปฟังธรรมะที่มูลนิธิเลยไม่ต้องทำงานแล้ว เขาบอกเนี่ยจะทำอีกกี่ปีเขาก็ถามเลยค่ะไปศึกษากับพระธรรมกับท่านอาจารย์เลย ก็ คือไม่เคยที่จะ บอก ตั้งแต่มาศึกษากับท่านอาจารย์นะคะแต่ว่าเขาก็มีความลังเลสงสัยว่า เอ๊ะ ธรรมะก็ เยอะอาหารแล้วก็ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะ จากเมื่อก่อนนี้กับวันนี้พระธรรมได้ขัดเกลาแม่ใช่ไหมได้ต้องเข้าใจว่า พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่ง เป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบ ไม่มีสิ่งอื่นที่จะสามารถทำตรงนี้ได้อะคือเป็นปัญญาเป็นความเข้าใจถ้าไม่มีปัญญาจะจะขัดเกลาได้ไหมใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยเพราะนั้นแม่ก็จะฝากตรงนี้ แต่ตรงตอนนี้ดันไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่ก็เข้าใจแต่ถ้าดันยอมรับฟัง